โอเค มาถึงเรื่องที่2ครับที่วันนี้จะนำมาเล่า ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับก็เป็นเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจของไทยครับที่ งงๆนิดหน่อยนะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทยครับก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเองนะหรือว่าชาวบ้านเขาอาจจะเรียกว่าตัวเหี้ยนะแต่ผมขออนุญาตเรียกตัวเงินตัวทองแล้วกันล่าสุดกรม อุทยานแห่งชาตินะครับได้ออกมาประกาศว่าจะส่งเสริมโดยปั้นให้ ตัวเงินตัวทองเนี่ยกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่แล้วก็กำหนดไว้ด้วยนะว่าจะ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ500บาทหวังสร้างรายได้ให้เกษตรกรโดยจะเริ่มขายที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีเท่านั้นนะ มาดูเรื่องราวนิดนึงแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็มาตรการมียังไงก็ต้องบอกว่าตัวเงินตัวทองทั้งหมดที่จะนำมาเพาะเนี่ยจะถูกส่งมาจากพื้นที่ชุมชนที่ก่อความเดือดร้อนแปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่ได้ไปดึงมาจากธรรมชาตินะก็คือพวกตัวเงินตัวทองทั้งหลายที่มันไปบุกตามพื้นที่ของประชาชนแล้วก็ถูกแจ้งไปเนี่ยเขาก็จะไปจับตัวพวกนี้แหละมาใช้เพาะเลี้ยงนะ อย่างที่สองก็คือ เปิดให้เพาะเลี้ยงได้แต่ตัวเงินตัวทองนั้นยังคงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเท่านั้นนะการจับหรือครอบครองตัวเงินตัวทองจากธรรมชาติไม่ได้รับอนุญาตนะครับยังผิดกฎหมายอยู่3ก็คือลูกตัวเงินตัวทองที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงทุกตัวจะต้องฝังไมโครชิปครับ เพื่อป้องกันการลักลอบ นำสัตว์จากธรรมชาติมาปะปน 4 คุณสมบัติของผู้ขออนุญาตนะ เขาต้องมีใบอนุญาตเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วก็ต้องมีกรรมสิทธิ์ในพื้นที่เพาะเลี้ยงนะก็คือเป็นเจ้าของที่ดินแหละและต้องไม่มีประวัติต้องโทษตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราช 2562 นะครับรวมไปถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยต้องมาจากสถานีเพาะเลี้ยงที่ได้รับอนุญาตทีเดียวเท่านั้นนะครับมาดูนิดนึงว่าแล้วใครนะอยากได้ตัวเงินตัวทองก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่านะมันมีความต้องการจริงๆนะ ของตลาดโดยเฉพาะ อุปกรณ์ของใช้เกี่ยวกับเครื่องหนังโดยเฉพาะพวกสินค้าไฮเอ็นนะทั้งหลายนะหนังของตัวเงินตัวทองนั้นโดยเฉพาะนี่ตามรูปเลยเนี่ย Hermes รุ่นนี้คือมันคือเหี้ยลายดอกนะ อันนี้คือชื่อมันนะ เขาพูดกันว่าตัวเงินตัวทองพันนี้มันมีลายที่พิเศษมากนะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็นิยมมากที่จะนำมาทำกระเป๋าหรูคือใบนี้แพงมากๆนะเป็นล้านนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยโหเด็ดเลยนะถ้าเกิดเอาไปขายแล้วก็มีราคาสูง ส่งมอบให้กับตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องหนังนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเครื่องเข็มขัดต่างๆเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนเนื้อเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในบางประเทศบางท้องถิ่นเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นอาหารแปลกใหม่นะก็เอามาทำเป็นสเต๊ะนะก็คือที่อินโดนีเซียครับมีการบริโภคเนื้อค่อนข้างแพร่หลายโดย พบบนเกาะชวานะเมนูยอดนิยมก็คือสเต๊ะเนื้อตัวเงินตัวทองเพราะเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยานะครับแล้วก็การเพาะเลี้ยงเนี่ยเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงก็เริ่มมีคนนิยมมากยิ่งขึ้นนะถึงแม้หลายคนจะบอกว่ามันค่อนข้างดุนะครับแต่ว่าก็มีการเลี้ยงเป็นสัตว์ เรียกว่าสัตว์แปลกนะ exotic pet นั่นเองนะก็คือว่าพวก คนที่อยากเลี้ยงอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นๆนะก็อาจจะต้องบอกว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยที่เพาะเลี้ยงในฟาร์มก็เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายมากนักแต่ว่าก็เริ่มมีคนสนใจนะครับแล้วก็ตัวเงินตัวทองที่สามารถเพาะเนี่ยมัน เพาะเลี้ยงได้ค่อนข้างง่ายนะไม่ได้ยากมากมายนักนะเพราะว่าในสภาพแวดล้อมจริงๆแล้วอะตัวเงินตัวทองมันสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับ ภูมิอากาศหรือภูมิประเทศได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็เรียกว่ามีเต็มไปหมดเลยนะปัจจุบันตัวเงินตัวทองเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในภูมิภาคเขตเอเชียใต้นะครับแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กระจายอยู่ตามประเทศต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยกัมพูชาลาวมาเลเซียเมียนมาสิงคโปร์เวียดนาม ก็ต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะที่เราจะเจอไอ้ตัวเงินตัวทองนะแต่ว่าตัวที่มันขึ้นชื่อเลยก็ ที่มันเป็นลายดอกเนี่ยแหละอันนี้ขึ้นชื่อจริงๆนะครับทีนี้ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่อย่างที่ผมเล่านะมันสามารถอยู่ได้ทั้งป่าดงดิบชื้นป่าชายเลนพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแม้กระทั่งในเขตเมืองนะครับโดยเฉพาะแถวสวนลุมนะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมใครไปวิ่งก็อาจจะยังได้เจออยู่นะครับก็ สิ่งเหล่านี้เองก็เป็นเรื่องที่พยายามที่จะดู นำมันมาเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามันยังคงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่นะครับเพราะว่าเขาจะต้องรักษาประชากรตัวเงินตัวทองเนี่ยให้ ไม่ถูกล่าแบบผิดวิธีเพราะว่าถ้าเกิดว่าถูกล่าแบบผิดวิธีมันก็จะหมดไปเขาก็เลยใช้วิธีการเพาะเลี้ยงมันเลยแล้วกันนะจะได้ทำให้ไอ้ตัวที่ยังอยู่ในระบบนิเวศก็ยังอยู่ต่อไปครับส่วนตัวที่ ถูกเพาะเลี้ยงก็จะถูกจำหน่ายเข้ากับอุตสาหกรรมเข้าไปนะถามว่าแล้วตัวเงินตัวทองที่มันอยู่ในระบบนิเวศเนี่ยมันอยู่ไปทำไมก็ต้องบอกครับว่ามันเป็นนักล่าครับที่อยู่เกือบจะบนสุดของห่วงโซ่เลยนะในเมืองนะครับก็จะช่วยควบคุมประชากรสัตว์ตัวเล็กๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหนูเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นเนี่ย ฟาดเรียบนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ระบบนิเวศในธรรมชาติยังคงดีอยู่นะครับแล้วก็ช่วยควบคุม เรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกแบบผิดกฎหมายเพราะไม่งั้นมันจะกระจายเชื้อโรคหรือว่าโรคระบาดได้นั่นเองเนาะก็สรุปแล้วครับการผลักดันตัวเงินตัวทองให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยถือเป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ อย่างน้อยๆก็ช่วยให้ประชากรสัตว์ป่าแล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยมันค่อนข้างยั่งยืนนะครับตัวที่ถูกเพาะเลี้ยงขึ้นมาใหม่ก็เอาเข้าสู่อุตสาหกรรมไปเนาะใครคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันสำหรับผมก็ต้องบอกตามตรงครับว่าเห็นมันทีไรนี่ ถอยหลังแทบไม่ทันเลยนะไปวิ่งหรือไปปั่นจักรยานทีไรเจอมันทีไรเนี่ยโอ้โหตกใจทุกทีตัวมันใหญ่เหลือเกินรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ